สวัสดีค่ะ คนบ้าเที่ยวทุกคน ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่ Niigata Japan วันนี้นะคะทุกคนนัทจะพาทุกคนไปที่ Naeba Niigata Dragondola ทุกคนนะจะพาทุกคนนะคะ ไปขึ้นกระเช้าดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เมือง Niigata แห่งนี้นะคะ ทุกคนใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยมากคือตอนนี้peak เลยนะทุกคน ทุกคนมันมาไม่ได้ยากเลยนะ มาจากเวโนะแล้วก็ยิงตรงยาวนะคะนะใช้เอ่อรถไฟสายยูซาวะทุกคน หนึ่ง ชั่วโมงก็ถึงเลยที่นี่ Niigata เมืองแห่งข้าวเมืองแห่งใบไม้เปลี่ยนสี เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าข้างบนเป็นยังไง ว้าวจ้า
You got me, love. The feeling's getting harder to hide. It's obvious. Instead, I keep it bottled inside. It's all because I'm waiting till the timing is right. Travel sites on random flights, you by my side. It's no surprise you got a man, but I see you giving mixed signals like you wanna take a chance. I'm trying to play my hand.
และที่หน้าสถานีนะคะทุกคนเขาก็มีออนเซ็นแช่เท้าให้เราแช่ฟรีด้วย ใครมานะคะมาที่ฝั่ง East นะคะ ก็จะเจอกับออนเซ็นแช่เท้าป่ะเดี๋ยวเราไปแช่เท้าพักเท้ากันระหว่างรอรถบัสนะคะ
When you can't say no. Maybe you need to let things go. When you're ready, baby, let me know.
I might not be the right one. It might not be the right time, but there's something about us I have to say, 'cause there's something between us anyway.
本日は社ロープウェイご利用いただき、誠にありがとうございます。このロープウェイは全線距離にせんひゃくななじゅうメートル、標高せん
But there's something about us I got to do. Some kind of secret I will share with you. I need you more than anything in my life. I want you more than anything in my life. I'll miss you more than anyone in my life. I love you more than anyone in my life.
แล้วจากตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นรถไฟเออขึ้นเป็นสกีอย่างนี้หุยคนทุกคนข้างบนแบบสวยอลาอลัมมากเลย สวยมากสวยมากสวยมากไปเดี๋ยวไปขึ้นนั่งห้อยขากันค่ะทุกคนบ๊ายบายพ่อสู้ๆ
Now I can feel the rain. One kiss, we fade away.
When summer left, you came and you changed me. Oh, I
แล้วสำหรับใครนะคะที่มาที่นี่นะคะ แล้วไม่อยากนั่ง เอ่มกระเช้าแบบนี้นะคะ กระเช้าที่เป็นสกีรีสอร์ทอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเดินลงมาได้นะคะ จาก ropeway ข้างบนนะคะ แต่ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละ สัก ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นสายอยากเดิน trekking ก็ได้ หรือถ้าเป็นสายอยากนั่งก็ได้ และอันนี้นะคะ จะขึ้นจะอยากขึ้นอยากลงกี่รอบก็ได้ แล้วแต่เราเลย นั่นแหละค่ะทุกคน ทุกคนข้างหน้าสวยมากเลยตอนนี้
Climb into me, into my waterfall. Up in the clouds, yeah, we've been there before. So why don't we go? Yeah? Why don't we go? Yeah.
นั่งเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะก็ ก็คือทำกิจกรรมตามแต่ใจเรา เราอยากทำอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ ก็จะเดินไปตรง Dragondola นะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าตรงไหนมีอะไร แต่ที่ดูรีวิวมานะคะ เขาก็บอกมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเดินทางเดินค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จากนั่งห้อยขาเมื่อกี้นะคะ ไปตรง Dragondola ไปค่ะ เดินเล่นๆ สวยดี เดินขึ้นมาถึงตรงจุด center แล้วนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำค่ะ จะขี่จักรยานก็ได้ นั่งรถกอล์ฟเล่นก็ได้ หรือว่าจะขับรถอย่างนี้ ที่คล้ายๆ เอ ที วี อ่ะทุกคน แต่เป็นแบบ Ranger นั่งได้สี่คนนะแบบบึ้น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 อะไรอย่างเงี้ยทุกคน น่าสนุกดีนะ จริงๆ ถ้ามีเวลาน่าทำนะว่าน่าจะไปขี่จักรยาน แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบตลาดเล็กๆ เป็นเหมือนแบบขายของของกิน แล้วก็มีเป็นแบบร้านอาหาร รีสอร์ทที่เหมือนบนให้เราคิดสภาพจุงเปาเซอร์แมทประมาณนั้น ก็จะมีแบบร้านอาหารมากมายนะคะเฮ้ยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะทุกคน
Quiero que estés conmigo. Mm, mm. Cuando te vas yo sigo buscándote, pa' que nos conocimos.
อยู่ในร้านอาหารแล้วหุยมีให้ตีระฆังด้วย นัดไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นระฆังเดียวกับแฟนเดย์ป่ะนะทุกคน ที่มาขอความรักอะที่เด่นชัยมาขอหนึ่งวันน่ะ ไม่รู้ใช่ไหมแต่หน้าตาคล้ายกัน แต่ไม่ว่าระฆังนี้จะ ให้อะไรกับคุณดิฉันก็จะตีและดิฉันก็จะขอค่ะทุกคนขออะไรก็ได้ค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปซื้ออาหารจิบกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศ ที่นี่กัน
Cuando me despierto, marrón, ojos negros, no puedo mirarte sin pensar en cómo acariciarte. Esa carita de
ตอนนี้นะคะก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกค่ะทุกคนโหบรรยากาศแบบดีมากนั่งจิบกาแฟนะคะทุกคน คือว่าอากาศดีมากอุ๊ยกินกาแฟท่ามกลางบรรยากาศภูเขา คือดีแบบดีจุงดีใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มานะคะ ที่เนี่ยมาไม่ยากเลยจริงๆ ห่างจากโตเกียวแค่แบบชั่วโมง ยี่สิบ นาที แล้วก็มาง่ายมาก แล้วก็มีแบบบรรยากาศหลายบรรยากาศให้เราได้ดู มีการนั่งกระเช้า การนั่งห้อยขา และระหว่างทางคือแบบสวยจริงๆ แล้วก็แบบประทับใจมากที่นี่นะคะ คล้ายๆฮาคุบะ แต่ว่าก็ยังยืนยันอยู่ว่าฮาคุบะนั้นเป็นที่ที่ชอบมากที่สุดในการขึ้นมาภูเขา ดีมากเลยค่ะ นี่เรานั่งอยู่แบบนี้ฟินเวอร์
Estuve pensando y sé que no es fácil reconocer.
ทุกคน
Siempre volvemos y creemos que es la última vez. Despacio, no me quiero apurar. Es probable que no vaya a durar. De mi parte yo estoy. Ahora decidite vos.
นี่แล้วตอนนี้นะคะก็กำลังจะกลับลงไปด้วยกระเช้า Dragon Dola น่ามาไม่จำสักทีชื่ออะไรนะคะ โอเค ไปอันนี้ อุ๊ยเขามีให้เล่นด้วยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้ากลับไปที่สถานีกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ มาที่นี่ก็ต้องขึ้นกระเช้า อันนี้นี่เอง ไปเดี๋ยวเราไปชมวิวทิวทัศน์ใบไม้เปลี่ยนสีกันทุกคน
The falling leaves drift by my window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburnt hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter song. But I miss you.
Mm.
Sophia, future history.
Oh, baby, I'm thinking maybe that you were always a piece of shh. You're rubbing your dirt on everyone's skirt. You know how to be a ¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más.
อันนี้ที่พ่อกินตอนนั้นหนูวันนั้นน่ะอร่อย
So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb, después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter, después bailamos. Oh, un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres. La, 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 la.
และตอนนี้นะคะทุกคนนะก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปลงออนเซ็นก่อนนอนนะคะ ทุกครั้งที่มาญี่ปุ่นนะจะชอบเลือกโรงแรมที่มีออนเซ็นเสมอเพราะแบบมันก็ได้พักผ่อนร่างกายหลังจากที่เราเดินมาทั้งวันนะคะ วันนี้ก็คือดีใจมากเลยนะคะที่ได้ไปที่นีงาตะไปชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีที่แบบสวยมาก แล้วก็ได้ไปกินอาหารญี่ปุ่น อาหารซีฟู้ดที่แบบร้านนี้เป็นร้านที่แบบนัดมากี่ครั้งนัดไปทุกครั้งเลยนะคะ อร่อยมากแล้วมันก็ถูกมากด้วย วันนี้ Made My Day ของนัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคนบ้าเที่ยวจะชอบคลิปคลิปนี้นะคะ แล้วคลิปหน้านะจะพาคนบ้าเที่ยวไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ให้กำลังใจนัดเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวต้องอยู่ญี่ปุ่นแน่นอนแล้วเจอกันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย